สวัสดีครับ พบกันในช่อง ช่องคุณแม่ทำเกษตร ช่องยังกับแม่
ย่าหน่อยทำเกษตร
อาย่าหน่อยทำเกษตรครับ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ
อ่า
วันนี้นะครับ
วันนี้
ก็
อ่า
มา มาหาคุณแม่นะครับนะครับ วันนี้ก็โอกาสเหมาะนะครับ ช่วงนี้ผมก็มีภารกิจเยอะก็เลยไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับ เพราะว่า สิ้นเดือนกันยานะครับ ก็ปิดงบประมาณ แล้วก็มีคนย้ายนะครับ แล้วก็ มีการเกษียณนะครับ ก็มีงานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้มาบ้านเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เลยหาโอกาส มาเยี่ยมคุณแม่นะครับ <laughs> ดูมาไม่ได้กลับบ้านมา
ไปไปชมห้อง
มามาเดือนหนึ่งนะครับ
ไปชมห้องกันแล้วกัน
อ่ะไปไปไปชมห้องแล้วก่อน ครับ
อืม
เป็นไงบ้างโหนงเข้าไปอาจารย์วิทยาเข้าไปดูบ้านแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกอ่าขอบคุณแม่เลยครับ <laughs> ที่สร้างห้องให้นะครับ
สั่งห้องให้นอนเป็นพิเศษ
เข้าไปดูแล้วนะครับ อ่าใช่ครับก็
เวลามา
อ่า ก็ดูแล้วนะครับ ก็ขนาดก็พอดีครับ เหมือนนอนโรงแรมนะครับ
อืม
นั่น
นอนโรงแรมพื้นนี่เหมือนอะไรเหมือนโรงแรมนะครับพื้นแกรนิโตนะครับ แล้วก็การสร้างบ้านนะครับ บางทีถ้าเกิดสร้างหลังใหญ่เกินไปนี่ มันก็จะ ทำความสะอาดเยอะนะครับ ต้องปัดกวาดบางที
เหมาะเหมาะสำหรับคนแก่อยู่เนาะ หลังเล็กๆเนาะ
<laughs> ก็เหมาะสำหรับอยู่กับเรานะครับ ผมเองก็อายุสี่สิบแล้วเริ่มไม่ค่อยสะสมของเท่าไหร่แล้วนะครับ ครับ ก็เป็นบ้านที่ ก็จะได้นอนสบายๆ
อืม
สี่สิบสี่สิบแปดสี่สิบห้าสิบปี เอ่อหกสิบกว่าปีเนี่ยแม่แม่ได้มีบ้านแล้วทีนี้
เป็นความฝัน
ครับ
ความฝัน
ที่ผ่าน ครับ
ของ คนผู้ด้อยโอกาส
แม่ก็สู้มาตลอดนะแม่หลงเนาะ
ไม่รู้
ที่ผ่านมาเราเหมือนโกดังแล้วก็ ทำเป็นห้องนอนนี่นะ อันนี้
ก็
บ้านเป็นห้อง
มันก็มีอยู่หรอกแต่ที่อยู่หรอก เอฟ ซี มีบ้านอยู่แต่ว่ามันเป็นบ้านค้าขาย
ครับ
มันไม่สะดวกกับจะอยู่พักผ่อน จะนอนอีกหน่อยก็มาซื้อของจะนั่งอีกหน่อยก็มาซื้อของก็เลยไม่ได้พักผ่อน
ซื้อของนะ
ก็เลยอยากพักผ่อนนะนะความหมาย
ก็ทำบ้านเป็นสัดส่วนเนาะ
ก็อยากให้มีสัดส่วน มันมีมันมีแต่ว่ามันมัน มันไม่เป็นสัดเป็นส่วน
มันไม่ได้พักเนาะ
เออไม่ได้พักผ่อน
แบบเต็มที่
ก็มีหลานมาก็จะสะดวก
อืม
ต่อไปลูกหลานมาก็จะได้มาแวะมาเวียน มาหา
อยากกินกับห้องกับข้าว
นี่แม่ตรงนี้นี่แม่ต้องทำสนามเด็กเล่นด้วย
อ่า
เด็ก
นี่
ทำสนามเด็กเล่นด้วยสี่เด็กสี่ห้าคน
อ่า
หลานมาได้เด็ก ทำเป็นสนามหญ้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มีชิงช้าสักตัว
บางทีจะ บางทีจะเทคอนกรีตไปให้สุดเลยนะ
อืมตรงนี้เหรอแม่
อามานั่งมาวางเอาชาบูมากิน
เออนั่นแหละ
จะเหมาะ
ยุงจะไม่ได้ ชุมนะ
ครับ
ร่มไม้ก็
อืม
เลาะขอบก็เป็นดินเอาไว้ให้ปลูกผักปลูกอะไรกินเวลา เป็น เซเว่นผักข้างบ้าน
เสื้อผักข้างบ้าน
ผักสวนครัว
อืม ประมาณ
อ่าริมรั้วกินได้
โอเคประมาณนี้นะครับ
เออ มันก็มีมีของกินที่สวนมันก็ อำนวยความสะดวกเยอะนะไม่ได้ไปซื้อ
ลูกหลานมาก็ใช้นะ
เออ
ไปเก็บผักกะเพราเด้อ
เออเก็บผักกะเพราก็มี พริกก็มี
ให้ไปเก็บพริกอะไรประมาณนี้เราก็สอนเขาได้
มะขามก็มี เออกระถินก็มี
อ่าให้หลานไปเก็บ
เอ่อตองกล้วยก็มี ประมาณ
สอนเด็กสอนสอนหลานสอนหลาน
เออ นั่นแหละลูกหลานจะได้ รู้ไอ้ พื้นเพเนาะ
เออ
พื้นเพท้องถิ่นเรานะประมาณนี้
พูด พูดถึงเรื่องเก็บผักนี่มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง
อ่ะครูวิทยา
เล่าให้ฟัง ตอนนั้นตอน
มีประวัตินะ
ตอนนั้นตอนเป็นเด็กๆนี่แม่ใช้ไปเก็บอะไรนะ
แม่ใช้ไปเก็บผักอีตู
ผักอีตัว
ไปถึงแล้วก็วิ่งกลับมา ผักอีตูมันเป็นจังได มันเป็นดอกขาวๆแล้วกลับมาได้มาหนึ่งกำ
ผักอีตัว
อืม
เก็บยอดบักพริกไข่เบิดเลย
<laughs>
<laughs> มันมันเกิดดอกพร้อมกันนะมันก็ดอกขาวเหมือนกันเนาะ
มา คือคือความจริงคือตอนนั้นน่ะคือไม่รู้จริงๆแต่เดินกลับมาเนี่ยจะมามือเปล่าก็ไม่ได้ต้องหยิบอะไรมาสักอย่าง
อ๋อ อย่ามามือเปล่า
โตแล้วนะนี่โตแล้วนะนี่
แล้วแล้วแม่
เข้าเข้ามหาลัยแล้วนะ
มันไม่รู้จักแล้วก็เลยไปถึงต้องหยิบอะไรมาสักอย่าง แล้วแม่ก็เลยเข้าใจผิดว่าไม่รู้จักผักอีตัว ที่
เลี้ยงลูกก็พ่อแม่ก็ อยู่ชนบทยากจนอยู่แต่ว่าลูก ไอ ปล่อยให้แต่ไปเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวไม่ได้
แล้วก็
สนใจไอ้พื้นเพบ้านตัวเอง
พวก
<laughs> ให้ไปเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวกลัวไม่จบ
ตอนนั้นผักอะไรก็ไม่รู้หรอก
อะไรอะไรก็ไม่รู้
กินอย่างเดียว
ดำคีรีก็บ่ฮู้ไม่ก็รอก็บ่ฮู้โอ้ยค่อยละปวดหัวนำ
ประมาณนั้นละแม่
สอนสอนแต่ภาษาไทยเรียนแต่ภาษาไทยบ่เรียนภาษาท้องถิ่นเจ้าของก็เลยบ่รู้จัก แต่ว่าแม่สอนปานใดแม่ก็บ่เป็นไทยแม่ก็เป็นคนท้องถิ่นคือเก่า
ภาษาท้องถิ่นไม่ผ่านเนาะแม่เนาะ
ไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่าน
ภาษาท้องถิ่นไม่ผ่าน แต่แม่ภาษาไอ้
ครับ
ภาษากลางภาษาไอ้
อ๋อ
อันนี้แม่ไม่ผ่าน
อ่าครับ
แม่แม่คุ้นเคยกับท้องถิ่น
ต่างกัน ครับผม
โอเคประมาณนี้นะครับ
ก็ก็
มีอะไรเพิ่มเติมไหมหนุ่ม
อ่าก็ นี่แหละครับก็ก็ดีใจนะครับแม่มีบ้านเป็นสัดส่วน ก็จะได้มาเยี่ยมบ่อยๆแล้วก็มานอนค้างด้วย
อืม
ขอบคุณมาก
ก็ ดีใจนะเห็นลูกมา
<laughs>
ไม่มาสองเดือน
สองเดือน ช่วงปีงบประมาณจะยุ่งๆอย่างนี้นะแม่
อืม
เดี๋ยวก็อ่าพากันไปเกษียณนะครับไปส่งไปรับไปเลี้ยง
อืม อืม
แล้วก็สรุปงานประจำปีอะไร
ก็มี
ช่วงสองเดือนนี้ก็
ก็เคยมี
วุ่นๆ
เอฟ ซี ถามหาอยู่นะว่าผอ.วิทยาไม่เห็น
<laughs> เนี่ยแหละ
ก็ ตัวเป็นๆมาแล้วจ้า
เพื่อไปเป็นบัดเดียว
<laughs> เอฟ ซีบางท่านอาจจะคิดถึงเนาะ
ก็ไม่หรอกพอดี ช่วงก่อนนั้นเหน่งไม่อยู่โหน่งก็มาอยู่
เออ
พอช่วงนี้เหน่งมาโหน่งก็
พอหนิงมาหน่งไม่มา
อ่าใช่เลย <laughs> มีมีคนมารับไม้ต่อ
โหน่งก็เพลาๆเออ <laughs> เนี่ย โหน่งก็บอกว่าเออเหน่งมาแล้ว
แต่ตอน
เออ
ก็
หนิงไม่มาหน่งมาทุกอาทิตย์
ใช่
เออ
เออแต่
ใช่
ก็ผัด
หนิงมา
ใช่ใช่
ผัดกัน
หน่งไม่มา
เป็นแบบที่พี่เน่งบอกเลย
อ่าพอก่อนนี้พ่อแม่บอกอยู่ว่าโหน่งก็มาทุกอาทิตย์อยู่
อ่า
แต่ทีเนี้ยพอผมมาปุ๊บเอ้าโหน่งไปไหน
ไม่มามีร่วมกิจกรรมครอบครัวเลย
<laughs> มี เพราะว่าเพราะว่ามีคนมาดูแลแล้ว
อ่าก็ก็เบาใจ
เออ
เบาใจขึ้นโอเคนะครับประมาณนี้แหละโอเค
ครับขอบคุณครับ
ประมาณนี้นะครับ
จ้า จ้า